สัตว์ชีวณนสมงังกิโกโหนทุสัพปทาอากาสปะพตวะนภูมิคังคามหาสมุทาอรักขกาเทวตาสทาตุมเหนุรักขันตุพระวันทุสัพพมังคังรักขันทุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสทาสุธีพระวันตุเตพระวันตุสัพพมังคังรักขันทุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสทาสุธีพระวันตุเตพระวันทุสัพพมังคังรักขันทุสัพพเทวตาสัพพสังคานุภาเวนะสทาสุธีพระวันตุเต บทพระวัตถุศัก์โอยพรสัมมงคลนักขัตตยคภูตานางปาปักขานิวารณาปฏิจานุภาเวนะหันตวาตีสังอุปัฏฐเวนักขัตตยคภูตานางปาปักขานิวารณาปฏิจานุภาเวนะหันตวาตีสังอุปัฏฐเวนักขัตตยคภูตานางปาปคกานิวารณาปฏิจานุภาเวนะหันตวาตีสังอุปัฏฐเวบทนักขัตตยสวดไล่นักสัตว์ยักษ์และผู้ถิ บทที่จะปกพัดเทครัตตาคาถาอาตีตังนานาขคมยะนับปฏิกังเขนาะตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ร่วงแล้วไม่ควรุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง พยาีตามปะฮีนันตังอัปปันตันจะนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนลาบไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวุฒามะนุปรูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทางปัจจุบันไม่งอนงๆนไม่คลองแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นควรจะเดินทาออนเนื่องเนืองน้ำเนืองเนือให้ปรุงพงเถิดอาเชวะกัดจิตก อาเชวักิจจะมาตับปังโกชัญญามรณงสเวเป็นทําความเพียรเสร็จในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่งในหินูสังคารันเตนามาาเซน,เนีนาัจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจ,จุราชผู้มีเสในาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตมตันทิตังตังวิพัท,ท,พทเทการาโตติสันโตติคเต,ตมุนีติ ตาบูนี้ผู้สงบย่อมใจผหกคนผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกยจค้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว,ว่าผู้มีราตรีหนึ่งจะเน้ด้วยประการชนิดแลกกิกจกรรมความเพียรครั้งที่55้าวันนี้วันที่25กุมภาพันธ์2 5 6อยกอีพีนี้เป็นอีพีที่3ทับ3บทที่17อภินันทัญจเวคณาปาฐาชะชาธารทมม,มหิชารรมมังอนัตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะลงพ้นค,นความแก่ไปไม่ได้พญายที่ทามมหิ ปัญญที่ตังอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะลงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้รณนาธรมรมหิมรณังอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะลงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมีิเย,ยหิมนาเปหินานาภาบูวินาภาบเูเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจากต้องได้พัดพราจากของรับของเจริญใจ สิ้นไปกรรมสมกรรมหิกรรมทานยาทากรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสรนาเรามีกรรมเป็นของคงตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกรมังกิษามีกัลยาณังวาปะปาปะก,กังวาตัสสะทายาทาพวิสามิเราจะทำการอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบอไปเอวังอัมเหหิอัมพินทั้งปัจ,จเจกิกิตาปังงเราทั้งหลายควรทำพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอิบทที่สามสิบ นาที่สามสิบบทที่สิบแปดพรหมหม,มวิหารภาวนามเมตตาใหญ่เอวามีสุตังเอกังสมัญ,ญังปัควาสาวัตถิยังวิหารติเชวะเชตตวะเนอนาแทปินทิกัสอารามิต,ตราโคปัควาพิขูมอมันเตสิพิกขาวติ พาทันเตติเตพิกูปะขวาโตปัจจโสสุงปะขวาเอตถทโวจเมตายะพิขเวเจตุลมุติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพาหูลีกตายาญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสัมมารัฏฐายะเอกาทสานิจังสาวิจิกังขากตเตมีเอกาทัสสสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุทธินินภาปะกังสุปีนางปัสสติอนุสานังปิโยโหุนติอนุสานังปิโยโหุนติเทวตารักขันตินาสะอัขิวาวิสังวาสตังวากร การมติตัวตังจิตังสมาธิยติภูขาวันโนวิปัสสีติอสามบุลอสามบุลนกาลังกโรติอุตตลิงอัปรตวิชันโตพมมโลคูปะปะโคโหนติเมตายะพิขเวเจโตมุติยะอเสวิตายะภาวิตายะพาหุนีกตายะยานีกตายะวัตถุกตายะอนุติตายะปริจิตายะสมารัทายะเอเมเอกาตังสัง ปฏิกังค้าอธิอนุที่สูนย์พรนาเมตตาเจโตวิมุตติอาทิโอที่สูนย์พรนาเมตตาเจโตวิมุตติอทิที่สามพัฒนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาลหิอนุที่สูนย์พรนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาลิหโอที่สูนพระนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาลิหิที่สาพระนาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจหาการีหิอนุทิโสพรฒนาเมตตาเจโตมุติสัตตหาการีหอุทิโสพระนาเมตตาเจโตมุติทัสหาการีหิสัตทิสารพรนาเมตตาเจโตมุติกาตเมหิปัญจหาการีหิอนุทิโสพระนาเมตตาเจโตมุติ สัพเพสัตตาเวลาพยาประชานิคาสเกียตนังปริหานันตุสัพเพปานาเวลาพยาประชานิคาสเกียตนังปริหานันตุสัพเพปูตาเวลาพยาประชานิคาสเกียตนังปริหานันตุสัพเพปุคลาอะเวลาพยาประชานิคาสเกียตนังปริหานันตุสัพเพอัตภาวะปริยาปันาเวลาพยาประชานิคาสเกียตนังปริหานันตุอิเมหิสัปันตหากาลิหิอนุทิโสพัฒนาเมตตาเจโตมุติกัตมมหิสัตหากาลิหิโอทิโสพัฒนาเมตตาเจโตมุติ สัพพาอิทโยเวลาพยาปชานีคาสุเกียตนังปริหารันตุสัพเพบุริสาอเวลาพยาปชานีคาสุเกียตนังปริหารันตุสัพเพอนิยาอเวลาอพยาปชานีคาสุเกียตนังปริหารันตุสัพเพอนิยาเวลาอพยาปชานีคาสุเกียตนังปริหารันตุสัพเพเทวาอเวลาอพยาปชานีคาสุเกียตนังปริหารันตุสัพเพมนุษยาเวลาอพยาปชานีคาสุเกียตนังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกาเวลาอพยาปชานีคาสุเกียตนังปริหารันตุ เมหิสัตหการิหิโอที่โสภะนาเมตตาเจโตมุติกาตเมหิทัศหการิหิระณาเมตตาเจโตมุติสเพปุรัติมายะทิสายะสตาเวลาอภยญาปชาณีคาสเคียตนังปริหาณตุสเพปัชิมายะทิสายะสตาเวลาอภยญาปชาณีคาสเคตยตนังปริหาณตุสเพอุตรายะทิสายะสตาเวลาอภยาปชาณีคาสเคตยตนังปรญหาณตุสเพทขินายะทิสายะสตาเวลาอภยญาปชาณีคาสเคตยะนังปริหาณตุ สเพบุรัธิมายะนุพิสัยยาสตาเวลาอภยาปชานิคารสกิยาตน,นังปริหารันตุ สภีอ <cin stereotype and als> <f dragging> ุตระยานที่สายยาสตาเวลาอพยาประชานิคสเกียตระหนังปัญหาหนาน่นตุสเีทักขินายะอันที่สายยาสตาเวลาอพยาประชานิคสเกียตระหนังปัญหาหนาน่นตุสภีเหติมายะที่สายยาสตาเวลาอพยาประชานิคสเกียตระหนังปัญหาหนาน่นตุสเีอุปนิมายะที่สายยาสตาเวลาอพยาประชานิคสเกียตระหนังปัญหาหนาน่นตุสเีปุระทิมายะที่สายยาปนาเวลาอพยาประชานิคสเกียตระหนังปัญหาหนาน่นตุสเีปัชิมายะที่สายยาปนาเวลาอพยาประชานิคสเกียตระหนังปัญหาหาน่นตุ สเพอุตลายาที่สายปาปนาเวลาพยาประชานิคาสเกียตรังปริหานตูสเพทักขีนายาที่สายปาปนาเวลาพยาประชานิคาสเกียตรังปริหารตูสเพปุระธิมายาอนุทิสายปาปนาเวลาพยาประชานิคาสเกียตรังปริหารตู่สเพปัชิมายาอนุที่สายปานาเวลาพยาประชานิคาสเกียตรังปริหานตู่สเพอุตลายะอนุทิสายปาปนาเวลาพยาประชานิคาสเกียตนังบริหานตูสเพทักขนายะอนุทิสายปาปนาเวลาพยาประชานิคาสเกียตรังปริหานตู่สเพเหตุที่มายะที่สายาปนาเวลา พยาประชานิคาสุขีอาตนังบริหารตัวสเพอุปริมายาติสายญาปานาเวลาพยาประชานิคาสุขีอาตนังบริหารตัวสเพปุระทิมายญาติสายญาพูตาเวลาพยาประชานิคาสุขีอาตนังบริหารตัวสเพปัชิมายญาติสายญาพูตาเวลาพยาประชานิคาสุขีอาตนังบริหารตัวสเพอุตรายาติสายญาพูตาเวลาพยาประชานิคาสุขีอาตนังบริหารตัวสเพตักขินายญทติสายญาพูตาเวลาพยาปัญญานุูตาเวลาพยาประชาอานิคาสุขีอาตนังบริหารตุ สัพเพบุรีที่มายาอนุทิสายาพุตาเวลาพยาประชานีค่ะสภกำลังบริหารตุสัพเพปัติมายาอนุทิสายาพุตาเวลาอพยาประชานีค่ะสภกำลังบริหารตุ สเพอุตลายะอนุทิสัยยาูตาเวลาพยาประชานิคสกีอัตนาังปัิหาหนตุสัพเพทักขินายะอนุทิสัยยาูตาเวลาพยาประชานิคสกีอัตนาังปัิหาหนตุสเพเหติมายะทิ่สัยยาูตาเวลาพยาประชานิคสกีอัตนาังปัิหาหนตุสัพเพอุปริมายะทิ่สัยยาูตาเวลาพยาประชานิคสกีอัตนาังปัิหาหนตุสัพเพปุรัฐิมายะทิ่สัยยาปุขลาเวลาพยาประชานิคสกีอัตนาังปัิหาหนตุสัพเพปัจฉิมายะทิ่สัยยาปุขลาเวลาพยาประชานิคสกีอัตนาังปัิหาหนตุ สีอุตรลายะที่สายยปุคลาเวลาพยาประชานีคัสเกียตระงบริหารนันตุสภีทักขินายะที่สายยปุคลาเวลาพยาประชานีคัสเกีตระงบริหารนันตุสเพบุริมายะนุที่สายยาปุคลาเวลาพยาประชานีคัสเกียตระหงบริหานันตุสเีปชิมายะอนุทิสายะปุคลาเวลาพยาปะชานีคัสเกียตระงบริหารนันตุสภีอุตลายะอนุที่สายะปุคลาเวลาพยาประชานีคัสเกียตระงบริหานันตุสภีทักขินายะอนุทิสายะปุคลาเวลาพยาประชานิคาสเียตรงบริหาต สัพเพเหตุที่มายะที่สายะปุคลาเวลาพะยาประชานีค่ะสกีอาจารย์บริหารตุสัพเพอุปริมายะที่สายย่าุคลาเวลาพะยาประชานีค่ะสกีอาจารย์บริหารตุสัพเพปุรัติมายะที่สายะอัตภาวะปริยาปนาเวลาพะยาประชานีค่ะสกีอาจารย์บริหารตุสัพเพปัจฉิมายะที่สายะ อัตภาวะปริยาปนาเวลาปริยาปชานิคาสุเกียจตังปริหารตุสเพอุตรายะที่สายะอัตภาวะปริยาปนาเวลาปริยาปชานิคาสุเกียจตังปริหารตุสเพทักขินายะที่สายะอัตภาวะปริยาปนาเวลาปริยาปชานิคาสุเกียจตังปริหารตุสเพวรลธิมายะอนุที่สายะอัตภาวะปริยาปนาเวลาปริยาปชานิคาสุเกียจตังปริหารตุสเพทักขิปัจฌิมายะอนุที่สายะอัตภาวะปริยาปนาเวลาปริยาปชานิคาสุเกียจตังปริหารตุสเพอุตรายะอนุที่สายะอัตภาวะปริยาปนาเวลาปริยาปชานิคาสุเกียตังปริหารตุสัง ขินายะอนุทิ่สายญาติภาวะปริยาปนาเวลาพริยาปัญญานิคคุเกตตังปัญหารตุสเพหีติมายะที่สายญาติภาวะปริยาปนาเวลาพริยาปัญญานิคสุเกตตังปัญหารตุสเพหิอุปนิมายะที่สายญาติภาวะปริยาปนาเวลาพริยาปัญญานิคสุเพตตังปัญหารตุสภารุติมายะที่สายะอิทธิโยเวลาพริยาปัญญานิคสุเพตตังปัญหารตุ สภาปชิมายะที่สายยะอิทธิโยเวลาพยาประชาในคานสกีอาตั้งบริหารตุสภาอุตรายะที่สายยะอิทธิโยเวลาพยาประชาในคานสกีอาตั้งบริหารตุสภาทักขินายะที่สายยะอิทธิโยเวลาพยาประชาในคานสกีอาตั้งบริหารตุสภาปุติมายะอนุทิสายะอิทธิโยเวลาพยาประชาในคานสกีอาตั้งบริหารตุสภาปชิมายะอนุทิสายะาสภาวะปริยาปนา สภาปชิมายะอนุทิสายะอิธิโยเวลาพยาประชาในคาสุเกตระหนังบริหารันตุสภาอุตลาายะอนุทิสายะอิธิโยเวลาพยาประชาในคาสุเกตระหนังบริหารันตุสภาทักกินายะอนุทิสายะอิธิโยเวลาพยาประชาในคาสุเกตระหนังบริหารันตุ สภาเหติมายะที่สายะอิทิโยเวลาอภยปชานิคาสุเกีอาตังปริหารตุสภาอุปริมายะที่สายะอิทิโยเวลาอภยปชานิคาสุเกีอาตังปริหารตุสภาปุรัติมายะที่สายะปุริสาเวลาภยปชานิคาสุเกีอาตังปริหารตุสภาปัจชิมายะที่สายะปุริสาเวลาภยปชานิคาสุเกีอาตังปริหารตุ สภีปูตระลายะที่สัญญาปุริสาเวลาพยาประชานีคขาสุเขียาจารยบริหารตุสพีตะคีนัยยะที่สัญญาปุริสาเวลาพยาประชานีคขาสุเขียาจารยบริหารตุสพีปุตัติมัยนุทิสัญญาปุริสาเวลาพยาประชานีคขาสุเขียาจารยบริหารตุสพีปัจฉิมัยยะทิสัญญาปุริสาเวลาพยาประชานีคขาสุเขียาจารยบริหารตุสภีอุตระลายะทิสัญญาปุริสาเวลาพยาประชานีคขาสุเขียาจารยบริหารตุสพีตะคีนัยยะทิสัญญาปุริสาเวลาพยาประชานีคขาสุเขียาจารยบริหารตุ สัพเพเหติทีมายาที่ใสยาปุริสาเวลาพยาประชานิคาสุขีแนางปริหันตูสัพเพอุปริมายาที่ายาปุริสาเวลาพยาประชานิค่สุแนังปริหันตุสัเพปุระทิมายา ที่สายาอริยาเวลาพรัพยาประชานิคัสุเกสตัณห์ปัญหาตนตุสเพปัจฉิมายะที่สายาอริยาเวลาพรัพยาประชานิคัสุเกสตัณห์ปัญหาตนตุสเพอุตารายะที่สายาอริยาเวลารัพยาประชานิคัสุเกสตัณห์ปัญหาตนตุสเพตัศกินายะที่สายาอริยาเวลาพรัพยาประชานิคัสุเกสตัณห์ปัญหาตนตุสเพปปุรัติมายะที่สายาอริยาเวลาพรัพยาประชานิคัสุเกสตัณห์ปัญหาตนตุ สเพปัจฉิมายะอนุทิ่ายะอริยาเวลาพยาประชานิคารสุเกตรังบริหารตัวสเพอุตรายะอนุที่สัยะอริยาเวลาพยาประชานิคารสุเกตรังบริหารตัวสเพชักขินายะอนุที่สัยยะอริยาเวลาพยาประชานิคารสุเกตรังบริหารตัวสเพอิทิมายะทิ่สัยะอริยาเวลาพยาประชานิคารสุเกตรังบริหารตัวสเพอุบรมายะทิ่สัยะอริยาเวลาพยาประชานิคารสุเกตรังบริหารตัวสเพปุรชิมายะทิ่สัยะอริยาเวลาพยาประชานิคารสุเกตรังบริหารตัวสเปัจฉิมายะทิ่สัยะอริยาเวลาพยาประ สภุตรายาธิสายะอนารยาเวลาพยาปุชานีค่ะสุขีอาจารย์บริหารตุกสภทักขินายาธิสายะอนารยาเวลาพยาปุชานีค่ะสุขีอาจารย์บริหารตุกสภปุรัติมายะอนุทิสายะอนารยาเวลาพยาปุชานีค่ะสุขีอาจารย์บริหารตุกสภปัจชิมายะอนุทิสายะอนารยาเวลาพยาปุชานีค่ะสุขีอาจารย์บริหารตุกสภ อุตรายะอนุทิสัยะอริยาอเวลาอพยาประชานีคาสุเียตระนังบริหารันตุสะเพีักขินายะอนุทิสัยะอนาลิยาอเวลาอพยาประชานีคาสุเียตระนังบริหารันตุสะเพีเหติมายะทิสายะ อนาริยาเวลาพญาประชาณิกาสุขีอตนังปนิหันตุสเพอุปนิมายะที่สายะอนาริยาเวลาเพื่อประชาณิกาสุขีอตนังปนิหันตุสเพปุระที่ไมญะที่สายะเทวาเวลาพญาประชาณิกาสุขีอตนังปนิหันตุสเพปัจฉิมยะที่สายะเทวาเวลาอัพยาประชาณิกาสุขีอตนังปนิหันตุสเพอุตตรายะที่สายะเทวาเวลาพญาประชาณิกาสุขีอตนังปนิหันตุ สัพรักนายาที่สายาเทวาอเวราอพยาประชานิคาสกียาตังฑกุญหานตุสัพเพปุระิมายาที่อนุทิสายยาเทวาอเวราอพยาประชานิคัสกียาตังกุญหานตุสัพเพปัชิมายาอนุทิสายาเทวาอเวราอพยาประชานิคาสกียาตัง์กุญหานตุ ัพภีอุตรายะที่สัยญาทีวาเวลาพญาประชานีคาสุเกียตนังบริหารตุกสเพทักขินายะอันที่สัยญาทีวาเวลาพญาประชานีคาสุเกียตนังบริหารตุกสภเหิติมายะที่สัยญาทีวาเวลาพญาประชานีคาสุเกียตนังบริหารตุกสภีอุปริมายะที่สัยญาทีวาเวลาพญาประชานีคาสุเกียตนังบริหารตุกพภีปรติมายะที่สัยญามนุษย์สาเวลาพญาประชานีคาสุเกียตนังบริหารตุกพภีปชิมายะที่สัยญามนุษย์สาเวลาพญาประชานีคาสุเกียตนังบริหารตุกพภีอุตรายะที่สัยญามนุษย์สาเวลา พญาปัญชานิคาสเพตนกรหาตุสเพทกินายาที่สยามนุสาเวลาพญาปัชานิคาสเพยตหนาตุสเพปรทิมายาที่สยามนุสาเวลาพญาปัญชานิคสเพตนัหาตุสเพปัจิมยาอนุที่สยามนุสาเวลาพญาปัญชานิคสเพยตนกหาตุสเพอุตารายาอนุที่สยาเวลาพญาปัญชานิคสเพตนกหาตุสเพรกขินายาอนุที่สยามนุษสาเวลาพญาปัญชานิคาุสเพเหตยะหนักรวิหาริคกสเพย์เหตพ ปริมาณยะที่สายยะมริษาเวลาพญาประชานีคาสุพีอาตะนางพันธะนันตุสเพปุรณะที่มายาที่สายยะินิปฏิกาเวลาพญาประชานีคาสุกีอัตะนังปริหานันตุสเพปัชิมายาที่สายยะินิปฏิกาเวลาพญาประชานีคาสุกีอัตะนังพันธานันตุ สชิมญที่สยาวินิปติกาเวลาพยาปรชานิคาสุเกต์ังปัิหาตุสภพอุตรายาที่สยาวินิปฏิการเวลาพยาปรชานีคาสุเกตยตังปัิหาตุสภพทักขินายาที่สยาวินิปติกาเวลาพยาปรชานิคาสุเกตยตันงปริหาตุสภ์ปุรัติมัญาที่สยาวินิปติกาเวลาพยาปรชานีคาสุเกต์ังปัิหาตุสเพปชิมัญญาที่สยาวุนิปติกาเวลาพยาปรชานีคาสุเกตยังปริหาตุสภพอุตรายาอนุที่สยาวินิปติกาเวลาพยาปรชานิคาสุเกต์จัดนางบริหาร มายาที่สายยวิริปัติการเวลาพญาปชานิกาคสภีอัตนังปัิหาตุสภพเหตุที่มายาที่สายยาวิริปัติการเวลาพญาปชานิกาคสภีอัตนังปัิหาตุกสภีอุปาลิมายาที่สายยาวิริปัติกาเวลาพญาปชานิกาคสภีอัตนังปัิหาตุอีเมหิทัสหการอีหิติสาพระนามิตาเจโตวิมุติสภีสังสัตตานังปีละนังวัชิตวาปีละนายะอุปคาตังวัชิตาวาอนุปคาตีนะสันตาปังวัชิตาวาสันตาเปนะปริยาทานังวัชิตวาปริยาทานีนะวิหิสังวัชิตวาอวิิห สายะสัพเพสัตตาเว้ดุโนนโคนตูมาเว้ยุโนนตุพโนนโคตมาทุกิณโนทุกิจตาโคตมาทุกิตตาติอิมิอัตากาลิหิสัพเพสัตตาปีตายาติเมตตาตังธรรมังเทตาาติติเจโตสาพะพยาปทาปทาบาลยุทธานหิตอุจจติติวิบุติเมตตาเจโตมุติเมตตาเจโตมุติเมตตาพระมวิหารภาวนานิสตา บทที่สิเก้าเทวตาอุยโยชนคะคาถาบทส่งเทวดาทุกขปัตตาจนินิทุกขาพยาปัตตาจินิพยาโสกปัตตาจินิโสกาหงหันตุสัพเพปิปานิโมเอตาวตาจามเฮเหสัมปะทางปุญจะสัมปะทางสัพเพเท,ทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสติยาทานังทัตันตุสัทธายะศีรังละคันตุสัพพะทาพระ ภาวนาพิรตาหูนตุคัดชันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพะระปัตตาปจีกนันจะยังพลังอรหันตานันตะติชนะระคขั้มมนธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพะระปัตตาปจีกนันจะยังพลังอรหันตานันตะติชนะระคขั้มมนธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพะระปัตตาปจีกนันจะยังพลังอรหันตานันตะติชนะระคขั้มมนธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพะระปัตตาปจีกนันจะยังพลังอรหันตานันตะติชนะระคขั้มมนธามิสัพพโส สัพเพุทธาพระปตตาปจีกนันจะยังพลังอรหันตานันจะติชนะรักขมันธรรมมิสะโสสัพเพุทธาพระปตตาปจีกนันจะยังพลังอรหันตานันจะติชนะรักขมันธรมิสสะโสสัพเพุทธาพาระปตตาปจีกนันจะยังพลังอรหันตานันจะติจนะลักขมันรมิสสะโสสัพเพุทธาพระปตตาปจีกนันจะยังพลังอรหันตานันจะติจนะรักขมันธรมิสพะโส ด้วยพระแผงกัจจดิฐานนั่งพระแผงความเพียรานิสงส์แห็นการบูชาพระรัตนตรายด้วยการสวดสัตยาิบทสวดมนต์พระสุภรพฤทธิ์และพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าแล้วให้พ้นจากทุกข์าทั้งพวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งางโลกและทางธรรมขอโดยเทพยบโดยดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยาิบทสวดมนต์และธรรมเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอเมรพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดติศีระเรียนยอดติศีรษะเรียนไว้คุณบุตรและตลอดจนวัตถุมงคลทั้งขึ้้้นนใหเเป็ดวยททาาพพรระิจจงสสักก ประการที่